นี่นะครับในแบบครับ tester หนุ่ยเซตฮุกนะครับ
คลิปนี้ตั้งแต่จะเสียฟรีป่ะสี การเคลื่อนไหว
กัดแล้วนะครับกัดแล้วนะครับโดนแล้วนะครับ สงสัยนะครับตอนนี้ นี่ครับ สงสัยนะครับ
กินอยู่ครับ
วิ่งอยู่นะครับดูนะครับวิ่งอยู่นะครับ ผมดู นะครับ วัดแล้วนะครับตั้งลำนะครับ
เอาแล้วนะครับ
เอาแล้วนะครับ โอ้โหโดนแล้วครับโดนแล้วนี่นะครับดู นี่นะครับดูไซส์ปลาครับ โอ้โห นี่ครับ
เดี๋ยวเราไปเอาครีมก่อน
นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ ครีมของอะไรครับนี่
ของมัสตาร์ดครับ
โอ้โห นะครับแล้วเรามาดูเหยื่อกันครับเหยื่ออะไร อ้าปาก
นี่เลยครับของ นกยางนะครับนก rubber bird ของนก
อาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะเข้าไปลึกมาก <laughs> เข้าไปทำรังในคอเลยครับ ครับขอดูหน้าหล่อๆนะครับหน้าหล่อๆ tester
ขณะนี้ หมอตีกำลังผ่าตัดนะครับ กับเภสัชกรหนุ่ย โหก็ยาวเลยนะครับ
โอ
เรียบร้อยครับตัวที่ออกมานะครับ
้
นกยางนะครับ นกยางนะครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยนะครับตัวนี้เราปล่อยไม่ได้นะครับตาย
นี่ครับ
เดี๋ยวเขาเก็บภาพนิ่งกับ tester เราก่อนนะครับ